แพรวะตื่นตื่นจะ9 โมงแล้ว
อืม ขอนอนต่ออีก5 นาทีได้ไหมเนี่ย
5 นาทีอะไรวันนี้พี่เขามีนัดคัดลีดไม่ใช่หรอตื่นตื่น
โอ้ยรู้แล้วรู้แล้วงั้นฉันรีบไปอาบน้ำก่อน
มาคัดลีดครั้งแรกก็มาสายเลยนะคะ พวกพี่เนี่ยมา standby รอกันตั้งแต่เช้า แล้วคนที่มาคัดลีดแบบน้องเนี่ยมาสายตัวเองแบบเนี้ย พี่ว่าถ้าน้องไม่จริงจังเนี่ยก็กลับไปได้เลยนะคะ มันจะได้ไม่เสียเวลาทั้งพี่แล้วก็ทั้งเพื่อนๆคนอื่นเขาที่มารอน้องคนเดียวแบบเนี้ย
หนูขอโทษพวกพี่ๆมากเลยนะคะ แล้วก็ขอโทษเพื่อนๆด้วย ขอโอกาสพี่ๆอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ หนูอยากเป็นลีดคณะจริงๆค่ะ
อ่ะ พวกเธอว่าไง
เอานะพี่น้องมันน่าจะรู้สึกผิดจริงๆลองให้โอกาสเด็กมาหน่อย
นั่นสิพี่พี่ใจเย็นก่อนน้องอาจจะไม่ชินทางกับในมหาลัยของเราอะ
อ่ะอ่ะก็ได้ก็ได้ พี่จะให้โอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ ถ้ารอบหน้ามาสายอีก มันจะไม่มีครั้งที่สองอีกแน่ ไปทุกคนเตรียมตัวได้แล้วค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่เป้
โอ้ยอย่าว่าอย่าว่าคนกันเองแหม
โอ้ยหนูขอโทษจริงๆพอดีติดถ่ายหนังให้มหาลัยนิดหน่อยอะค่ะ
เออพี่เข้าใจทีแรกก็อย่างนี้แหละเนาะ
กว่าจะถ่ายงานเปลี่ยนชุดเสร็จแต่หนูก็รีบมาหาพี่เลยนะคะเพราะว่าคิดถึงมากมาก
โอ้ยนี่พวกเธอนะไม่ต้องมาอ้อนเลยแล้วพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องมาคัดลีแบบนี้ก็ได้มันร้อนยังไงพวกพี่อะก็ให้พวกเธอผ่านอยู่แล้วเนาะ
ทำงานแน่เหรอคะพี่ ถ้าคนอื่นในมหาลัยรู้อ่ะก็โดนประจานลงกลุ่มอะสิคะ
อืม โอ้ยเธอจะกลัวอะไร ถ้าใครมันกล้ามีปัญหากับพี่อะนะเดี๋ยวพี่จัดการเองส่วนพวกหนูอะก็ไปรออยู่ข้างหลังก็ได้เดี๋ยวพี่ตามไปเมาด้วยคัดลีเสร็จแล้วเดี๋ยวคัดลีพวกนี้แป๊บนึงเนาะเจอกันเจอกันเดี๋ยวตามไปเมาด้วยไป
เดี๋ยวน้องๆเข้าแถวสลับฟันปลานะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มคัดกันแล้วเราเสียเวลามามากแล้วค่ะ
น้องๆคะหมดเวลาพักกันแล้วค่ะมานั่งรวมกันตรงนี้พวกพี่จะได้ประกาศผลเลยทีเดียว
คนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกนะคะ มีแค่น้องแอนนี่ น้องแดน น้องเนม แล้วก็น้องไอรีนค่ะ ส่วนคนที่ยังไม่ผ่านสามารถกลับก่อนได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ผ่านอยู่รอคุยกับพวกพี่ก่อน
เออพี่คะขอโทษนะคะ คือหนูอยากรู้ว่าทำไมหนูถึงไม่ผ่านเหรอคะ
ไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านไงคะพวกพี่ตัดสินกันมาแบบนี้แล้วอะเรามีปัญหาเหรอคะ
เออพี่ใจเย็นก่อนน้องมันคงไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้นน่ะหนูเคลียร์กับน้องมันเอง
มันก็แล้วแต่นะ จะทำอะไรอ่ะ
น้องๆอยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมตัวเองถึงคัดไม่ผ่าน น้องสามคนข้างหลังจำท่าไม่ได้เลยตั้งแต่ต้นจนจบเพลงส่วนแพรวาจำท่าได้ก็จริงแต่บุคลิกไม่ผ่านส่วนอ้ำผิดจังหวะนิดหน่อยน้องๆมีอะไรสงสัยกับการตัดสินของพี่ไหมคะ
โอเคค่ะ หนูเข้าใจพวกพี่แล้วค่ะ
เอางี้พี่เห็นถึงความตั้งใจของน้องทุกคนเดี๋ยวพี่ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งให้ไปซ้อมท่ากันมาก่อน อีก2 สัปดาห์วันศุกร์มาเจอกันที่นี่เวลาเดิมอย่าลืมซ้อมท่ากันมาด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
โอเคงั้นกลับได้เลยค่ะส่วนคนที่ผ่านแล้วอยู่รอคุยกับพี่ก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอจะไปไหนกันเหรอ
คนนี้ใครอ่ะ
พวกเธอรู้จักเหรอ อ๋อเราลืมแนะนำตัวไปอ่ะเราชื่อแพรวาปีหนึ่งเหมือนกัน เราเห็นพวกเธอเต้นเก่งมากเลยเลยอยากให้พวกเธอช่วยสอนเราหน่อยได้ไหมแม้พวกเธอเป็นเหมือนไอดอลให้เราเลยนะ
แล้วพวกเราจะได้อะไรล่ะ เพิ่งรู้จักกันแต่จะให้สอนวิชาฟรีๆมันก็ไม่ได้ปะ
อ๋อ พอดีเรามีเงินเก็บอยู่นิดหน่อยอ่ะพอจะเป็นค่าจ้างให้พวกเธอสอนเราหน่อยได้ไหม
ถ้ามีแค่นี้ก็พวกเราขอตัวนะพอดีว่ามีธุระต่ออ่ะ
เอ้าไอรินมัวทำอะไรอยู่ ยังไม่รีบอีก พี่เขาทักมาตามละ
เดี๋ยวสิพวกแก ฉันว่าฉันคุ้นหน้าเพื่อนคนนี้อยู่นะ
คนหน้าอะไรยังไงสำคัญกับชีวิตพวกเราเหรอ จะไปไม่ทันพี่เขาอยู่ละ
อ๋อ ฉันจำได้แล้ว เพื่อนคนนี้ไงที่สอบได้ท็อปวิชาของอสมหญิงอะ
อ่ะฮะ แล้วยังไงต่อ
พวกแกลืมไปแล้วเหรอ ว่าเราสอบผ่านวิชาของอาจารย์มาแบบเฉียดฉิว แต่ถ้าคบกับเพื่อนคนนี้ไว้อะแล้วให้นางช่วยติวให้ก็ได้นะ
แต่ฉันกับแดนสอบได้คะแนนเกือบเต็ม แล้วเรื่องอะไรล่ะฉันให้นั่นช่วยติว บ้าปะ
เอางี้ เราก็หลอกให้นั่นช่วยเขียนรายงานอาจารย์สมหญิงให้สิ ฉันจำได้ว่าช่วงนี้แอนนี่ติดโปรโมทคลิปสาขาด้วยไม่ใช่หรอ แถมช่วงนี้ก็ใกล้จะครบกำหนดส่งแล้วด้วย
ฮะโอเค แต่พวกเธอไปคุยกับยีนั่นเองแล้วกันนะ
โอเคจ้า เดี๋ยวฉันจัดการให้เองจ้ะ
เพื่อนๆมีอะไรกันหรือเปล่าลืมของกันเหรอ
แพรวาแพรวาอยากเป็น lead แบบพวกเราจริงๆหรอ ถ้าพวกเราช่วยแพรวาให้เป็น lead แพรวาช่วยพวกเราอย่างนี้ได้ไหม
ได้แน่นอนสิ เพื่อนๆมีอะไรให้เราช่วยอ่ะบอกได้หมดเลยนะ
เป็นไงบ้างวันนี้คัดลีดเหนื่อยแย่เลย สรุปพี่แกให้ผ่านไหม
ถ้าผ่านเขาคงไม่มานั่งถอนหายใจแบบนี้หรอก พวกพี่เขาอะนะคัด lead โคตรจะเป๊ะเลย ขนาดเพื่อนข้างๆเราที่เก่งกว่าเราตั้งเยอะยังไม่ผ่านเลยอะ แต่ยังดีนะที่พี่เขายังให้โอกาสอีกรอบนึง
ดีแล้วแกจะได้ขยันซ้อม แล้วเชื่อว่าแกทำได้แน่นอน
แต่เหลือเวลาอีกแค่2 อาทิตย์เอง เราไม่แน่ใจว่าเราจะทำทันหรือเปล่าอะ อิจฉาแก๊งนางฟ้าจัง ที่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เป็นตัวจริงแหละ
แก๊งนางฟ้าคือใครอะเราไม่เห็นเคยได้ยินเลย
อุ้ยนี่ไงแก๊งนางฟ้าที่ดังในเพจมหาลัยเราอะแต่ไม่เคยเห็นผ่านตาบ้างหรอ
ไม่นะ แกก็รู้นี่ว่าเราไม่ค่อยเล่นโซเชียล
งั้นก็แต่ดูนะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู แก๊งเนี้ยเขามีแต่คนดูดีนะ ทั้งสวยทั้งเก่งทั้ง perfect เนี่ยก็แต่ดูสิเห็นไหม
นั่นแพรวานี่กำลังจะไปไหนกันหรอ
สวัสดีทุกคน พอดีเรากับเพื่อนกำลังจะไปซื้อขนมก่อนเข้าเรียนอ่ะ เออลืมแนะนำไปเลยเนี่ยเพื่อนสนิทเราชื่อกระต่ายนะ
สวัสดีทุกคนยินดีที่ได้รู้จักนะ
อ่าใช่สิแพรวาลืมที่นัดกับพวกเราไว้แล้วหรือเปล่า
ไม่ลืมแน่นอนที่นัด4 โมงเย็นได้คานิใช่ไหม
ไหนๆก็บังเอิญมาเจอกันแล้ว เราก็มาคุยธุระกันให้มันเสร็จกันเลยทีเดียว
ก็ดีเหมือนกันนะไหนทุกคนมีอะไรให้เราช่วยบอกเรามาได้เลย
คือเราอยากให้แพรวาช่วยทำรายงานอาจารย์สมหญิงให้หน่อย คือว่าพี่เป้อะเขาขอให้เราไปช่วยคิดโชว์งานกีฬาสี ทั้งอาทิตย์เนี้ยเราไม่ว่างเลย แต่ถ้ารบกวนแพรวามากเกินไป บอกเราได้เลยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่รบกวนเราหรอกเขียนแค่บทนำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว
โอ้ขอบคุณนะแพรวาถ้าไม่ได้แพรวาช่วยอ่ะเราคงส่งงานไม่ทันแน่เลย เดี๋ยวเราจะช่วยแนะนำรุ่นพี่ให้ถือซะว่าเป็นการตอบแทนก็แล้วกันนะ
โหจริงเหรอขอบคุณอดีมากเลยเดี๋ยวเราจะทำรายงานให้เต็มที่ที่สุด
นี่แพรวาของฉันก็ยังไม่เสร็จอ่ะฝากเธอเอาไปทำให้หน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันจะแนะนำเธอกับรุ่นพี่ให้อีกแรงฉันอะสนิทกับรุ่นพี่มากกว่ายายไอรีนซะอีก
อืมได้สิเดี๋ยวเราจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเลย
งั้นเราฝากของแดนกับแอนนี่ด้วยนะพอดีว่าสองคนนี้เขาติดธุระน่ะ
เออแต่ว่า
นี่คุยกันเสร็จหรือยังใกล้ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วนะส่วนใครที่ไม่อยากช่วยเราก็ปล่อยเขาไปเถอะเมย์จะได้รู้ว่าเขาอะช่วยเพื่อนเราจริงหรือเปล่าไปกันเถอะ
เดี๋ยวก่อนสิทุกคน เราคิดว่าถ้าเราโต้รุ่งสัก2-3 วันคงทำงานเสร็จก่อน deadline อะ พวกเธอให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหม
แพรวาของแกยังทำไม่เสร็จเลยนะไม่เป็นไรหรอกอย่างเราเรียนโอเคนะ
งั้นก็ฝากรายงานของพวกเราด้วยนะยังไงเราก็เป็นเพื่อนกันนี่ ถ้าแลกกับการที่เธอได้ไปเรียนจากคำแนะนำของเราอะยังไงมันก็คุ้มจริงไหม
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องรายงานนะเราทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วส่วนเรื่องหลีดเราก็ฝากพวกเธอด้วยนะ
ได้สิยังไงเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนอยู่ละ งั้นพวกเราขอตัวก่อนนะเจอกันในคลาส
อืมบ๊ายบาย
แพรวาเราไม่เห็นด้วยเลยนะกับการที่แกจะต้องไปทำรายงานช่วยพวกนั้นอะดูสิเหมือนจงใจแกล้งแกชัดๆเลย
อย่าพูดแบบนั้นสิแค่เราได้เข้าแก๊งนางฟ้าแล้วก็ดีใจมากแล้วอีกอย่างนะพวกนั้นน่ะช่วยเราหลายๆเรื่องด้วย
แต่หลายเรื่องที่ว่านี่คือฝากแกเข้าหลีกผ่านรุ่นพี่เหรอแล้วว่ามันไม่คุ้มนะกับการที่แกจะต้องมาทำอะไรแบบนี้อะ
เอานะโอกาสแบบเนี้ยนานๆทีจะเข้ามานะไม่ลองดูก็ไม่รู้
งั้นก็ตามใจแกแล้วกันแต่ก็ต้องคอยระวังนะเพราะพวกนั้นจะเอาเปรียบแกเมื่อไหร่
โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะระวังตัวไว้โอเคไหม
อืมงั้นก็โอเค โอ้ยแพรวาทำไมโตลุกขนาดนี้เนี่ยเห็นไหมแก้วน้ำหมดขึ้นเต็มไปหมดแล้วเนี่ย
โทษทีพอดีฉันปัดรายงานฉันลืมเก็บอะพรุ่งนี้ก็ deadline แล้วเนี่ย
อะไรรายงานพวกนั้นให้แกทำเหรอ
อืมจริงๆนะของเพื่อนทุกคนฉันก็ทำเสร็จหมดแล้วแหละเหลือแค่ของฉันคนเดียวที่ยังไม่เริ่มทำสักนิดเลยอะ
อ้าว แล้วทำไมแกไม่ทำของแกให้เสร็จก่อนค่อยไปทำให้คนอื่นอ่ะ
อืมอืมเดี๋ยวปั่นทั้งคืนก็น่าจะเสร็จอยู่แหละ
จะมาทั้งคืนอะไรแกอดหลับอดนอนมา3 คืนแล้วนะ
เออ อืม
มามาเดี๋ยวฉันช่วยแกทำเอง แต่ว่าคราวหน้าแกห้ามให้พวกนั้นเอาเปรียบแกอีกแล้วนะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกกระต่ายเขาเกรงใจอ่ะเนี่ยมันคือรายงานของเขาเองแท้ๆอ่ะ
ไม่เป็นไร เราเป็นเพื่อนสนิทกันนี่ เดี๋ยวเราช่วยแกทำเอง มามา
อืม จริงปะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ แกคือเพื่อนที่ดีที่สุดในโลกเลย
จ้า ไปอาบน้ำไป เป็นผักกาดดองมา3 วันแล้วเนี่ย
อะไรจ๊ะเมื่อเช้าฉันก็อาบจ้าหอมมากดมดู
อีเหม็น
หอม
ไปอาบไปอาบไปอาบ
แพรวาแกเริ่มทำหน้าเศร้าได้แล้ว เราไปหาอะไรกินกัน
ก็เราแอบน้อยคะแนนรายงานตัวเองนี่เนี่ยอาจารย์ยังมาบอกอีกแล้วว่าเราทำไม่เหมือนรายงานที่เราเคยเขียนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรนะดีกว่าเราไม่มีงานส่งงั้นเราไปกินขนมกัน มีอะไรหรือเปล่าเห็นพิมพ์แชทเข้ามาเลย
เออคือรุ่นพี่ที่เขาคัดลีดอ่ะเขาเพิ่งทักมาแจ้งรายละเอียดคัดลีดรอบสองอ่ะ วันนี้เราคงไม่ว่างไปกับกระต่ายแล้วอ่ะขอโทษจริงๆนะ
ไม่เป็นไรงั้นรอบหน้าก็ได้
เจอกันจ้ะรอบหน้าที่คอนเดียเรางั้นเราไปก่อนนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอโทษที่เรามาสายนะทุกคนพอดีว่าเราเพิ่งเห็นแคปชั่นที่แอนนี่ส่งมาแล้วก็เลยเพิ่งรีบตามมา
ไม่เป็นไรหรอกแพรวาอย่าทำใจสายนะ
เอง โอ้จริงเหรอนอกจากแอนนี่จะช่วยเราเรื่องหลีดแล้วแอนนี่ยังจะเลี้ยงขนมเราอีกอ่ะเราเกรงใจแอนนี่จังเลย
โถพี่อยากพูดที่น้อยเป็นพลาเพื่อนลำบากแล้วก็ต้องช่วยกันจริงนะ
ว่าแต่แอนนี่มีอะไรให้เราช่วยไหมเราอยากตอบแทนแอนนี่บ้าง
เงินจะช่วยเราทำทุกอย่างเลยใช่ปะได้สิ พอดีว่าช่วงนี้เราติดเราที่การถ่ายกับรุ่นพี่อ่ะจริงๆถ้าว่างอ่ะเราพอจะช่วยเราทำรายงานได้ปะ
ได้เดี๋ยวเราทำรายงานให้แอนนี่เอง
ขอบใจนะแพรวา
เดี๋ยวสิพวกเราก็ต้องมาคืนเหมือนกันนะแพรวาช่วยเอารายงานของเราไปทำด้วยสิ
แต่แบบนี้มันจะรบกวนเธอมากเกินไปหรือเปล่า
เราก็เพื่อนเราเหมือนกันนะแพรวาจะมาเปรียบแค่แอนนี่หรอ เอาล่ะทุกคนเต็มเราไปเลยเดี๋ยวเราจะทำรายงานทั้งหมดเอง เจอกันเลย
ขอบคุณนะแพรวา
แพรวาทำไมวันนี้แกตื่นเร็วจัง งั้นรอฉันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อน
เออพอดีเรามีนัดไว้ต้องรีบไปก่อนอ่ะงั้นเราเข้าไปด้วยกันวันหลังนะ
งั้นก็ได้
อ้าวนี่แพรวาไปเที่ยวห้างด้วยกันปะพอดีพวกฉันอ่ะจะไปซื้อครีมสนใจไหม
อืม แต่งั้นเราเข้าไปคาเฟ่กันวันหลังนะพอดีว่าเรามีของที่จำเป็นจะต้องไปซื้อที่ห้างด้วยอะ
ได้กันหลังละ
ไปพวกเรา
อ้าวแพรวาจะไปไหนอ่ะแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูเครื่องสำอางที่แอนนี่มาด้วยกันอ่ะ เฮ้ยเกือบลืมไปเลยอ่ะไหนๆขอดูบ้างสิ นี่ไง นี่ไง มันก็เลิศอยู่นะเนี่ย
แพรวาทำไมวันนี้ห้องรกจังเลยเนี่ยฉันจำได้นะเมื่อวานฉันเพิ่งเก็บห้องไปเอง
เอาน่ะเอาน่ะเธออย่าบ่นนักเลย ช่วงเนี้ยฉันไม่ค่อยว่างเดี๋ยวฉันจะกลับมาเก็บให้โอเคไหม
นี่แกจะออกไปไหนอีกเนี่ยอย่าบอกนะว่าแกจะไปเที่ยวแก๊งนางฟ้า
เราจะไปไหนมันก็เรื่องของเราปะเราโตแล้วนะไม่ใช่เด็กที่จะมาให้แกคอยดูแล
ที่เราบอกแกเพราะเราเป็นห่วงแกนะคะแนนยิ่งน้อยๆอยู่
เดี๋ยวฉันกลับมาเก็บห้องให้จบปะ
แพรวาแกวางของเบาๆหน่อยได้ไหมเห็นไหมฉันนอนไม่หลับเลย
ขอโทษละกันเดี๋ยวฉันจะวางของเบาๆแต่ว่าฉันขอเปิดไฟหน่อยนะพอดีว่าฉันทำรายงานไม่เสร็จยังไง
ฮะรายงานวิชาอะไรอะ
ก็วิชาของอสมหญิงนะสิ
แต่อาจารย์สมหญิงสั่งงานไปตั้งแต่อาทิตย์กว่าแล้วนะแกยังทำไม่เสร็จอีกเหรอ
ก็ใช่น่ะสิฉันไม่เริ่มทำเลยเนี่ยงั้นฉันขอดูของเธอเป็นตัวอย่างได้ปะ
เดี๋ยวสิอาจารย์บอกว่าไม่ให้ลอกกันนะแต่ถ้าอาจารย์จับได้อะคะแนนก็จะหารครึ่งนะ
โอ้ยก็ฉันไม่ได้บอกสักหน่อยว่าฉันจะเล่าทั้งหมดแค่ปรับคำนี้นิดหน่อยเองอาจารย์เขาไม่รู้หรอกมั้งนิสิตมีเป็นตั้งร้อยๆคน
แต่ฉันก็ยังยืนยันนะว่าแกต้องทำรายงานด้วยตัวเองฉันบอกแกหลายรอบแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปรับงานพวกนั้นมาทำเห็นไหมคะแนนแกออกมาได้น้อยแต่พวกนั้นได้เยอะเฉยเลย
โอ้ยไม่ให้ลอกก็ไม่ให้ลอกสิจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยรำคาญ
ที่ฉันพูดไปเพราะฉันหวังดีกับแกนี่ แกลองไปคิดดูนะว่าใครคือเพื่อนที่ดีของแก แพรว่า ฉันให้โอกาสแกครั้งสุดท้ายแกมีอะไรจะสารภาพกับฉันไหม
อะไรอีกเนี่ยกระต่ายฉันเพิ่งกลับมาจากข้างนอกเหนื่อยๆเนี่ยยังจะต้องมาฟังแกบ่นเรื่องไร้สาระอีกเหรอ
เรื่องไร้สาระที่แกว่านี่คือการเอาผลงานของคนอื่นไปลอกเหรอ
รายงานน่ะฉันทำเองคนเดียวฉันคิดเองคนเดียวทั้งหมดก็แกบอกเองไม่ใช่เหรอเมื่อคืนว่าไม่ให้ลอกและใครจะไปกล้ายุ่งของแกล่ะ
ในห้องนี้อ่ะมันมีแค่เราสองคนนะแพรวา และผลงานฉันอ่ะฉันยังไม่เคยเอาไว้ให้ใครลอกเลย และยังไม่เคยให้ใครดูเลยนอกจากอาจารย์ หลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ แกยังจะกล้าปฏิเสธอีกเหรอ แพรวาฉันขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะหยุดเถอะกับสิ่งที่แกกำลังจะทำอยู่อ่ะฉันว่ามันไม่ดีแกไม่เหมือนแพรวาคนเดิมที่ฉันเคยรู้จักอีกต่อไปถ้าแกยังมีจิตสามัญสำนึกดีอยู่อ่ะแกก็ทักไปสารภาพความผิดกับอาจารย์เถอะ ก่อนที่แกจะไม่เหลือใครแม้แต่ตัวเธอเองงั้นฉันจะไม่อยู่หอสักพักนะฉันจะไปอยู่หอส้มสิ้นเดือนนี้ฉันจะมาทำเรื่องย้ายออก
นี่ไหนๆคะแนนงานอสมหญิงก็ออกแล้วอะเธอจะทำงานกับแพรวาต่อไปเหรอแอนนี่
ก็ทำเหมือนกับที่เคยทำกับคนก่อนนั่นแหละถ้าเหมือนนางเป็นธาตุอากาศไม่มีใครสนใจเดี๋ยวนางก็ออกเอง
แล้วนางจะยอมเหรอไหนจะเรื่องที่เราโกหกว่าจะคุยกับรุ่นพี่ให้อีกเดี๋ยวนางก็รู้อยู่ดีปะว่านางไม่ได้อะ
แล้วแกกลัวยายนั่นเหรอแนนนางตัวเท่าเขาแกเองนะแค่แกดีดนางก็กระเด็นไปแล้วป่ะ
จริงด้วยฉันไม่เข้าใจเลยว่าแกจะกลัวอะไรแพรวา
ตลกกันไปเถอะแต่ช่วงเนี้ยคิวขวาฉันกระตุกมา2 วันละฉันคิดว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับกลุ่มเราแน่เลย
โอ๊ยงมงายว่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถเคลียร์ได้อยู่แล้วปะวะคนในมหาลัยอ่ะมีแต่พวกกระจอกกระจอกไม่เห็นมีใครกล้ามาว่าเราสักคน
ไม่เชื่อก็แล้วแต่ฉันเตือนแล้วนะ
นี่พวกแกอย่ามัวทะเลาะกันเลยมาดูนี่ดีกว่า
อ๋อข่าวนี้หรอ
เห็นยัง
เห็นแล้ว
เออ
นี่ทุกคนกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่หรอคุยด้วยคนสิ
เปล่าเรื่องธรรมดาเลย
จริงสิสุดสัปดาห์นี้มีใครว่างไหมเราเห็นกระเป๋าคอลเลกชันใหม่น่ารักมากเลยแล้วก็เห็นแอลินโพสในไอจีว่าอยากได้ด้วยนี่
อ๋ออันนั้นแฟนเราซื้อให้อ่ะแถวนี้เราก็มีนัดกับแฟนเราด้วยคงไปกับแพรวาไม่ได้
แล้วคนอื่นๆล่ะว่างไหมไปเป็นเพื่อนเราหน่อยนะ จะไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเราจริงๆหรอไปเป็นเพื่อนกันหน่อยนะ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 
โอ๊ยแพรวาถ้าพวกเราว่างก็คงตอบตกลงมาแล้วสิจะถามเซาซีได้ไหมมันน่ารำคาญ
นี่พวกเราไปกันเถอะถึงเวลาที่พี่นัดแล้วมัวแต่ชักช้า
เดี๋ยวสิเราขอโทษที่เราถามเซาซีแต่ว่าเราขอไปชมรมด้วยได้ไหมอ่ะ
คงไม่ได้หรอกนะพอดีว่าทางชมรมเราอ่ะเขาไม่ให้คนนอกเข้า ส่วนแกถ้าจะยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วแต่นะ
โอ๊ยไปกันเถอะ
งั้นเรากลับห้องก่อนก็ได้บ๊ายบาย
เออทุกคนวันนี้มีคาเฟ่เปิดใหม่พรุ่งนี้เราไปถ่ายรูปด้วยกันไหม
ได้สิเราอยากได้รูปไปลงไอจีพอดีเลยอะ
งั้นฉันไปเป็นเพื่อนด้วยก็ได้ไอ้นี่ไปด้วยปะ
อืม
เธอขอไปด้วยคนสิ
เธอจะไปไม่ไปก็ลองเธอสิไม่ได้ไม่มีใครร่างสู้เธอแต่ถ้าจะไปอ่ะก็หาทำตัวเป็นประโยชน์ด้วยอย่าทำตัวเกะกะ
เนม ฉันว่าเมื่อกี้เธอพูดแรงเกินไปนะ ถ้าไม่ชอบแพรวาแค่เมินนางไปก็น่าจะพอแล้วนะ
แรงอะไร แค่นี้ยังน้อยไปน่ารำคาญชะมัดหรือเธอปกป้องมัน หรืออยากกลับไปโดนแบบมันอีก
ก็จริง นางสมควรโดนแล้ว ก็ทำตัวน่ารำคาญซะขนาดนั้น
เฮ้ย แล้วเราผิดขนาดนั้นเลยเหรอวะ ทำไมกระต่ายถึงโกรธเราได้ขนาดนี้ ควรโทรไปบอกอาจารย์ดีไหมเนี่ย ว่าเราเป็นคนทำ เฮ้ย เอาไงดีวะ โทรไปบอกแล้วกัน เฮ้ย วันนี้วันเกิดแล้วนี่ ลืมไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ยสงสัยเรียนหนักจนลืมเลย ทักไปหาพวกแอนนี่ดีกว่า ทุกคนคงเหนื่อยกันจริงๆแหละ แต่ก็คงจะมาอวยพรวันเกิดเราทีหลังละมั้ง
พวกแกเห็นนี่ปะ
อะไรอ่ะ
วันนี้วันเกิดแพรวาไม่ใช่หรอ
แล้วยังไงอ่ะ
เราจะไม่ไปอวยพรหน่อยหรอ
ไม่อ่ะ ไม่สำคัญขนาดนั้น
จริงอย่างที่นี่พูด
เออจะมาอวยพรทำไมตลกอ่ะแกอยากจะอวยพรให้มันอ่ะ
ป่าฉันแค่ถามดูอะ
กี่ทุ่มแล้วเนี่ย เฮ้ย เราหลับไปนานขนาดนี้เลยเหรอ ไหนดูสิ มีใครจะแฮปเราบ้าง ฮะ มีแค่นี้เองเหรอ
น้องๆเงียบกันได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มคัดลีดกันแล้ว
เริ่มคัดลีดได้ค่ะ
พอแล้วค่ะ เดี๋ยวน้องๆนั่งพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกพี่ขอปรึกษากันก่อน น้องๆหันมาฟังกันหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่จะประกาศรายชื่อคนที่ผ่านการคัดเลือกแล้ว
อ้ำค่ะ ในที่สุด ฉันก็ได้เป็นลีดสักที ขอบคุณเพื่อนๆมากเลย
ฮะ อ้ำเนี่ยนะ
วันนี้กินอะไรกันดีอ่ะ
ซูชิโร่ปะ
ไม่เอาเบื่อ
ยำแซ่บๆไหม
ได้สิพวกแกเอาไงอ่ะ
โอเคไปไป
ไปไปก็ไป
มันไปกันเถอะ
แอนนี่ ไหนแกบอกว่าจะช่วยทำให้เราเป็นลีดไง ทำไมแกเป็นอ้ำล่ะที่ได้เป็น ทั้งที่แกสัญญากับเราว่า ถ้าเราทำงานให้แกทุกอย่าง และแกจะช่วยไปคุยกับรุ่นพี่ให้ไง
แล้วบอกตอนไหนอ่ะหรือใครบอกพวกแกเหรอ
ไม่นะ
ฉันก็ไม่รู้นะ
งั้นไปกันเถอะ
เดี๋ยวสิ เรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ปล่อยจะคุยอะไรอีกอ่ะ พูดมาดิ
เราทำอะไรผิดอ่ะทำไมพวกแกถึงทำกับเราแบบนี้
แกไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก แกแค่โง่หรือเรียกง่ายๆว่าง่าว
แรงไปไหมอ่ะ
เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ใครบอกอะว่าเราเป็นเพื่อนกันเพราะแกบอกเหรอ
ไม่อะแกสำคัญตัวเองไปหรือเปล่าแพรวา ใครจะไปคบกับคนอย่างแกที่ทิ้งเพื่อนสนิทที่รักที่สุดมาอยู่กับพวกฉันมันดูตลก เฮ้ยใจเย็นดิเนม ทำไมต้องใจเย็นน่ะเราพูดปกติป่ะหรือเราไม่ได้ แรงไปไหมอ่ะ แล้วที่ผ่านมาคือพวกแกหลอกใช้เราเหรอ
เพิ่งรู้เหรอ ฉันก็แค่หาคนมาเป็นเบ๊คอยรับใช้ฉันเท่านั้นแหละ
น่าสงสารอะ
เราไม่น่าหลงเชื่อพวกแกเลยว่ะ ที่ผ่านมามันก็แค่สังคมจอมปลอม ที่มีดีแค่หน้าตา แต่ที่จริงแล้ว ทั้งหมดมันคือความแย่
เฮ้ย มันจะมากเกินไปแล้วป่ะ แกทำตัวเองยังจะมาโทษคนอื่นอีก
มันไม่มากไปหรอกสำหรับพวกแก ที่ผ่านมาก็ถือว่าทำบุญทำทานก็แล้วกัน
เฮ้ย ไปไหนก็ไปเลยไป
อย่ามาบ้าแถวนี้
ช่วยไม่ได้นะ เธอทำตัวเองแพรวา
ไปกันเถอะ
ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้วะทั้งที่ก็ช่วยทำงานทั้งหมดอะทำไมต้องเป็นอ้ำอะทำไมไม่เป็นเราอะ
ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ถ้าคุณมุ่งมั่นและตั้งใจทำสิ่งนั้นจริงๆ
ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
ฉันคิดถึงเธอมากอยากให้เธอรู้คิดถึงมากๆอยากระบายอยากให้รับฟังเรื่องทุกๆอย่างที่อยู่ข้างใน ฉันคิดถึงเธอมากแต่ไม่อยากทำให้เธอหวั่นไหว ได้แต่กลั้นหายใจ
กระต่าย
เป็นไงบ้างแพรวาไม่ได้คุยกันตั้งนานเลย
เราสบายดีแล้วกระต่ายล่ะ
เราก็โอเคดี
ที่ผ่านมาเราขอโทษนะ เราไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อ่ะ จากคนที่สนิทกันมากๆกลายเป็นคนที่ห่างเหินกันขนาดนี้อ่ะ เราผิดเอง เราอยากเป็นลีด ก็เลยทำอะไรที่มันไม่ดี ลอกงานกระต่าย เราผิดเองอ่ะ เรามันไม่ดีเอง
เอาจริงแล้วก็โกรธแกมากๆเลยนะที่แกทำกับเราแบบนี้อ่ะทั้งเอางานเราไปลอกแถมยัง ทำให้คนอื่นมามีบทบาทในชีวิตของแกมากเกินไปจนแกไม่ฟังคำเตือนของเราเลย สิ่งที่แกตอบแทนเราเป็นแบบนี้เหรอทำไมแกกลับกลายเป็นคนเฮงซวยแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกโทษแกไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกแต่ก็ยังขอบคุณแกนะ ที่ยังเป็นเพื่อนที่ดีให้เราโดยตลอด
เรา
ช่างมันเถอะโทษตัวเองไปก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นหรอก
แกให้โอกาสเราอีกครั้งได้ไหมให้เรากลับมาเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิมได้ไหม
ได้สิ แต่แกต้องสัญญากับเรานะว่าแกจะต้องปรับปรุงตัวเองทำให้เหมือนแพรวาคนเดิมที่เราเคยรู้จัก
เราสัญญา
วันนี้แหละพวกแกสามคนได้ชีวิตพังกันแน่ นี่พวกแกทำไมทุกคนมองพวกเราแปลกๆวะ
นั่นสิเราไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่านะ
อย่าไปสนใจเลยเราแค่เปิดตัวไปให้มันเลยมอง
เออเธอนั่งทำอะไรอยู่ไอริน เห็นเล่นในแผ่นไม่พูดไม่จาเลย
เปล่าไม่ได้ทำอะไรนั่งดูอะไรไปเรื่อย
เออเออ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สนใจอะไรขนาดนั้นน่ะ แกดูนี่สิ ใครไปเป็นคนโพสต์วะ อยากให้รู้นะเว้ยว่าใครเป็นคนโพสต์จะจัดการให้หนักเลย
เฮ้ยมึงหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นคนโพสต์อะเวลามึงกินได้ทีแหละเล่าถึงว่าชาวบ้านให้คนอื่นฟัง
เฮ้ยมันคนละเรื่องกันเปล่าวะเพราะพวกมึงหรือเปล่าที่ให้ครูพูดเรื่องของคนอื่นให้ฟังอะเวลามีอะไรก็ครูหรือเปล่าวะที่เป็นคนจัดการให้เหมือนกับใครบางคนนะที่แอบใส่แต่ความจริงอะชอบเอาความลับของคนอื่นไปพูดให้คนในคณะฟัง เฮ้ยมองแบบเนี้ยหมายความว่าไงอะเนี่ย มองแบบไหนก็หมายความว่าแบบนั้นแหละหรือว่ายอมรับความจริงไม่ได้ ใช่ ถ้ามีหลักฐานก็เปิดมาสิฉันว่าเอาเวลามาสงสัยฉันอะไปสงสัยเพื่อนสนิทแกดีกว่า คนที่แกไว้ใจมากที่สุด แต่สุดท้ายก็แอบไปคบกับแฟนเก่าแก เฮ้ยคนเรื่องเหรอวะ
โอ้ยไม่ทำเรื่องอะไรกันเนี่ย
ทำไมแกทำแบบนี้วะกูมึง
ไม่ แก
แกหรือเปล่า
ไม่แกแหละพวกแก
เฮ้ยจะเถียงกันทำไมวะน่ารำคาญ
โอ้ยมันก็น่ารำคาญเหรอ
บางครั้งเราอาจเผลอพูดจาไม่ดี ทำสิ่งที่ไม่อยากทำ หรือแสดงออกในแบบที่ไม่ใช่ตัวเราเลย แล้วก็มานั่งเสียใจภายหลัง ความจริงคือมันไม่ใช่เพราะเราเป็นคนไม่ดี แต่เพราะเรากำลังอยู่ในที่ที่ทำให้ใจเราหม่นลง ดังนั้น หากวันนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีเหมือนเดิม หรือทำผิดพลาดไปบ้าง ขอให้รู้ไว้ว่ามันไม่เป็นไรเลย ทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ไม่สวยงาม และทุกคนก็มีสิทธิ์จะเริ่มใหม่ได้เสมอ เพราะสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครดีหรือเฮงซวยไปตลอด มีเพียงคนที่เรียนรู้และเติบโตให้อภัยตัวเองได้เท่านั้น ที่จะก้าวต่อไปอย่างสง่างามในทุกสภาพแวดล้อมค่ะ